คลิปนี้ก็จะมาพูดเรื่องการนวดปากนะคะ ต้องบอกก่อนว่าปากของครู เป็นปากที่ใครๆก็ถามว่าทาลิปตลอดเวลาไหม นะคะ เพราะปากนี้เป็นปากธรรมชาตินะคะ ก็คือการนวดปากนะคะ เราจะนวด ถ้าบางคนที่ปากแห้งมากนะคะครูแนะนำให้เอาสครับนะคะน้ำผึ้งนะ น้ำผึ้งผสมน้ำตาลเลยนวด แล้วก็บางทีอาจจะเอา ลิปบาล์มอะไรก็ได้นะคะ น้ำมันมะพร้าวอะไรเงี้ยนะ การนวด พอเราอายุมากปากจะตก <laughs> ปากจะตกนะคะ เราก็นวด บางคนปากเล็กมากแล้วก็ดึง ให้ตึงข้างหนึ่งนะคะ ถ้าเราไม่ดึงอ่ะ ก็จะนวดไม่ได้ ก็จะนวดได้เหมือนกัน ถ้าบางคนแต่บางคนปากมันจะค่อยไปค่อยมานะ คุณแนะนำให้ดึง การมีร่องน้ำหมากทำให้เรารู้สึกแก่นะคะ ก็จะห่วง จริงๆครูรักปากตั้งแต่เด็กๆนะ แล้วสิ่งหนึ่งที่ครูไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องปากแห้งนะ เพราะครูกินน้ำเยอะนะคะ จริงๆนวดไปแล้วก็พูดกับปากเราได้นะคะ ขอให้เราพูดแต่เรื่องดีๆนะ <laughs> ท่องคาถาไว้ด้วยเลยก็ได้ นาเมตตาโมกุณาพุทธปานิทายินดียาเอ็นดูนะโมพุทธายะนะมะอาอุนะคะ พูดอะไรให้คนรักคนหลงนะคะ นวดไปแล้วก็ท่องคาถาไปเลย <laughs> นะให้ตานะคะ นะมะอาอุ บางคนก็จะเอาฝีผึ้งนะคะนวด แล้วก็ท่องคาถาไปด้วยเลยนะคะ ปากมีความสำคัญกับเรามากเลยนะคะ ได้ดีก็เพราะปาก เสียหายก็เพราะปากนะคะ <laughs> โอเคนี่คือการนวดปากนะคะ แล้วก็มันก็ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีนะคะทำให้กล้ามเนื้อไม่ตกนะคะ แล้วก็ลดริ้วรอยนะคะ ข้างๆร่องน้ำหมากได้ด้วยนะคะ นี่เราก็นวดได้ จริงๆเนี่ยไอ้ที่ครูทำทั้งหมดเนี่ยเราก็อาจจะมานวดทั้งทีเดียวพร้อมกันได้นะคะถ้าครูอยากให้แต่ละคนบางคนมีเวลาน้อย แล้วก็มีข้อบกพร่องของตัวเอง แต่ละจุดไม่เหมือนกันบางคนตาฝ้ามัวนะอ่ะก็เน้นเรื่องตาเป็นหลัก บางคนอาจจะเรื่องจมูกหายใจไม่ค่อยดีก็เรื่องจมูกเป็นหลักนะคะบางคนก็อยากจะนั่งสมาธิก็นวดหน้าผากอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องปาก แต่ถ้าบางคนรู้สึกมีเวลาเยอะมากนะคะฉันมีเวลาให้กับตัวเองครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเธอก็นวดทั้งหน้าไปเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะ ก็แล้วแต่คนที่มีเวลาหรือไม่มีเวลานะคะ ก็จะได้เอาไปทำให้ถูกกับตัวเองนะ เพราะครูเข้าใจมนุษย์นะคะ ว่าบางคนนี่เขาไม่มีเวลาจริงๆนะคะ แต่ครูเกิดมาโชคดีนะคะ ครูมีกิจการส่วนตัวตั้งแต่เด็กๆเราก็ได้มีเวลาได้ใช้ชีวิตของตัวเอง เพราะว่ามี เรียกว่าคนรักนะคะ คอยสนับสนุนนะคะ ให้ครูได้ใช้ชีวิตของครูด้วย ซึ่งก็เป็นเส้นทางของครูแล้วกันเนาะเราบางคนก็อาจจะมีเส้นทางที่น้อยกว่าครูบางคนบอกเฮ้ยครูเขาทำอย่างนั้นได้สิเพราะเขามีเวลาเขาทำอย่างนั้นได้สิเพราะเขามีอะไรก็แล้วแต่แต่ก็แล้วแต่นะคะ เส้นทางของคนเราไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าคุณมีเวลาสักนิดหนึ่งบอกรักตัวเองนะคะ เหมือนที่ครูบอกว่าคุณมีเวลาสักนิดหนึ่งบอกรักคนในครอบครัวนะคะ อันนี้เป็นเรื่องดีมากเลยนะคะ ทุกคนอยากได้รับความรักนะคะ ความเมตตานะคะ ตัวเราเองก็ต้องการเช่นกันนะคะ อย่าลืมบอกรักตัวเองกันนะคะบ๊ายบาย